นี่ฮะ
สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่องพลาย
บะบะบะ
บัวงามพังแตงโมนะคะ วันนี้พ่อควานเบนก็มาอาบน้ำให้เด็กๆนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันนะคะ <laughs> นี่นะคะ ดูละค่ะ ดูตัวน้องแดงนะคะ <laughs> แดงแบบ
เอา
ชัดมากเลยค่ะแม่
เอา เอา
ๆโอ้โห แดงเลย
เห็นไหม
นี่นะคะ
อืม
จะมาดูน้องแตงโมบ้างนะคะ ทำอะไรเอ่ย
อ่า
ดูนะคะ ยกขาใส่น้อง ทำอะไรโม นี่นะคะ เรามาดูน้องบัวงามนะคะ
แห้งแห้ง
สีจริงน้องแดงมากค่ะ
แฉะหมดเลย
มัน มันออกแดงๆนะคะแม่แม่ โอ้โห เล่นใหญ่เลย พ่อควานลอง ถ้าเป็นแตงโมเหรอเป็นยังไง ถ้าถ้าปล่อยแตงโมนี่เป็นยังไงเนี่ยคะพ่อควาน
มั่วซั่ว ซั่วซั่วเลย
โอ้ย ลื่น โอ้โห ข้างล่างก็แดงอะตรงขาน้อง
ถอยมาบัวถอยมา
เป็นสีแดง
มาบัวมาถอยมา มาบัวมา
เราดูพี่กับน้อง
โอ้ ย ไปดันมันนอก
พี่ก็ไปดันน้องนะคะ ไหนชี้ให้หน่อย
โก้
เป็นไร
จะกระเด็นไปเองเลย
เออ ให้เล่นของวันนี้ให้เล่นน้ำ โอ้โห สนุกสนานใหญ่เลย
อาบน้ำนอน
อาบน้ำนอนนะคะแม่แม่ โอ้โห แฉะหมดเลยครับ ถูครับ คันมากเลย ไม่ได้ถูนานนะคะ โอ้โห พี่โมนี่ก็ทำอะไรเนี่ย พี่โม <laughs> อ้าว พี่โมนี่ทำอะไรคะ อือ สนุกเลย อ้วน เออ เต็มที่เลยนะคะ <laughs> เอาถูถูถู อีรักน้อง เอ้ย เด็กอ้วน
เอ๊ะ ขาน้องนะ
อ้วนเล่นแรงมาก ดู น้องไปถูขาพี่แล้ว อีดูเขาทำ พื้นที่เยอะแยะมากเลย แต่ไปเบียดน้องนะคะ เต็มที่เลย